กลัวกินก่อนกลัว
ฮัลโหลตอนนี้นะจ๊ะ กินเสร็จแล้ว ไม่ใช่เสร็จ
กูเล่นกูไปได้ทายกูดอกเนาะ
จะเสร็จแล้ว สลัดค่ะ ของคุณเดเด้ แล้วก็เดเด้ไม่กิน อันนี้ซุปปลาแดกนะคะ ซุปปลาแดกทุกคน อร่อยมาก เดเด้ชอบมาก เดเด้บอกว่า เดเด้กินบ่อย เดเด้ถนัดอะไร
เอาอีกเอาอีก
กูเหนื่อย
ทำไมมันไม่ชัด
กินก็เหนื่อยนะมึงนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแบลเห็นหน้าไหมอะ
เอาลง YouTube ด้วย
มีการ stop ก่อนนะคะแบบ
หันมาทางนี้หน่อย
จริงอะ
มาทางนี้หน่อย
เห็นหน้าปะล่ะ
ถ่ายวิดีโอ
หาดิ ออกจากมุมกูไปเถอะเจ้า แล้วน้ำของเอ็มเค
เฮียอีเดได้เลย
น้ำเอ็มเค
อีแม่แก้วนี่แม่งทุเรศทุกที่เนาะไปไหนกูเลยอีห่าแดกทุกสิ่งทุกอย่างมันเลอทุกอย่างค่ะแดกส้มตำก็เลอ
ขออนุญาตเก็บผักให้นะคะ
แดกของแพงมันก็เลอนะคะ
เสียทุกสิ่งทุกอย่าง
เลอมาก เหมือนชีวิตนี้กินทุกสิ่งทุกอย่างต้องเลอเพื่อความคุ้มค่าค่ะเต็มที่กับชีวิตจริงๆ
ใช่แล้วค่ะ เราปลดปล่อยเป็นค่ะเรา Freedom Girl ค่ะ
ประทานโทษค่ะ มองไม่เห็น
อะไรหรอ
เก็บ
ขอโทษนะคะ
โอเค
เนี่ยแบบเราจะมอพนักงานนะคะ มีการแบบเก็บไปแล้วแล้วบอกประทานโทษค่ะเกี๊ยวซ่ามองไม่เห็นก็สีเขียวมันยังเหลืออยู่นะคะพี่เขาเก็บไปเสริม
เสียดายอ่ะ
แรงมากค่ะ
ทำไมทุกคนไม่กินมันหมด
ยังไม่ได้กินเลยพี่เขาเก็บไปก่อน
พวกมึงเอาไปคลุมไว้ ใครเอาฝาอะไรไปปิดไว้ก็ไม่รู้
อ้าวเหรอ
เออมีคนเอาฝา
แก้วแก้ว
น่ารักอ่ะ เห็นน้องเขาป่ะ บ๊ายบาย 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 ใครนู่นอ่ะ น่ารักอ่ะ นี่นี่
เดี๋ยวจิ้ม ไปแล้ว
อืม
กินอันนี้ไหม
อืม
ไม่กินมะเขือเทศแก้วกินแก้วกินมะเขือเทศไหม
แก้วมันเป็นยังไง
อะไร มึงดูดิล่ะแบบน่ารัก
ยันไม่เห็นหนึ่งหน่อยปะ ยันไม่สนใจคนหลอกผามันกินอย่างเดียว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แอดอย่าไปหยิกลูกเขานะ
เห็นน้องเขาปะ
กินเข้าไปเลยมะเขือเทศหรือเปล่า
รีแอดมึงอย่าบังน้องสิ
เอาก็อยากเข้ากล้อง
มึงบังน้องอ่ะ น้องแบบน่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยดูดิดูดิดูดิ
อีเจรักเด็กรักสัตว์ค่ะรักผู้ชาย
เฮ้ยคุณ เจเล่ มึงตบมันเลยน้องตบมันเลย เห็นน้องเขาไหมน่ะเจ ไม่เห็น
ไปแล้ว เลิกถ่ายได้แล้วมัน3 นาทีกว่าแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย แมว
ไอศครีม ว่าใจฉันเป็นอย่างไอศครีม รสนมหวานเย็นอย่างไอศครีม ละลายเมื่อเราใกล้กัน